สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้มีข่าวคราวอีหยังในแวดวงของหมอลำ เฮามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าเป็นข่าวที่ว่าพอตั้งแต่แอดมินเห็นปุ๊บ เด้งขึ้นมาเนาะพี่น้อง แอดมินหรือว่าแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ต่างเข้าไปคอมเมนต์ถามกันอย่าง หากว่าสายใหม่เลยเนาะพี่น้อง ว่าเรื่องราวมันเป็นจังใด อย่าเพิ่งดราม่าพี่น้อง ต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบก่อน คอยวิจารณ์คอยเม้นเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวคราวหากว่าเป็นที่ช็อกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อมีข่าวออกมา มีคนออกมาไลฟ์สด ว่าบอสโจยมนิล บอสใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถืกแทงข้างหลังพี่น้อง ถืกแทงข้างหลัง เพราะว่า หากว่าถืกไอ้แฟนเพิ่นน่ะเนาะ คบซ้อนพี่น้อง คบซ้อน เรื่องราวมันเป็นจังใดมาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง คือจังว่ามีมือที่สามเข้ามาเนาะพี่น้อง เรื่องราวมันเป็นจังซี่พี่น้อง ไอ้พระเอกใหม่ที่เพิ่งย้ายมา ฮอดดี้ ทวีศักดิ์ ได้ออกมาไลฟ์สด หลังจากที่ได้มาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ทันโดนเนาะพี่น้อง ได้ออกมาไลฟ์สด ว่าได้ไปถ่าย MV แล้วก็ออกมาขอโทษบอสโจ ยอมรับว่าฮอดดี้ ทวีศักดิ์เป็นมือที่สาม ย้อนว่าหักห้ามหัวใจเจ้าของบ่ได้ ได้แอบมักกับภรรยาของบอสโจ มีการแลกไลน์แลกเฟซกัน คุยกัน โดยที่บอสโจบ่ฮู้ อันนี้ฮอดดี้ ทวีศักดิ์ก็ได้มาออกมาไลฟ์สด ขอโทษบอสโจเป็นการใหญ่ ด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย เกือบสิฮ้องไห้พี่น้อง ว่ามันห้ามหัวใจบ่ได้ เฮ็ดจั่งใด คนมันมักกัน ได้ออกมาขอโทษบอสโจว่า บอสโจ ผมก็เคารพฮักบอสโจคือเก่า หลังจากที่มาได้มาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจก็ได้เทคแคร์ดูแลทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องของความฮัก มันบ่เข้าไผออกไผ เนื่องด้วยเจ้าของนี่ก็เป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างดี ก็เฮ็ดให้ฝ่ายหญิงนี่ก็มีใจเนาะพี่น้อง ฝ่ายหญิงนี่ก็คือแฟนของบอสโจนั่นละ หลังจากไปถ่าย MV กันก็ได้แอบไปขอ ID ไลน์ขอไลน์กัน แล้วก็พูดคุยกันในไลน์ งานนี้หลังจากที่ไลฟ์สดลงไปบ่ทันพอ40 นาทีพี่น้อง แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็พากันตกอกตกใจ เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเอาเรื่องราวมันเป็นจังได คือจังไป ไอ เฮ็ดจังสั้นมันถูกต้องอยู่บ่บอสโจก็เป็นคนดูแล มาอยู่กับเพิ่นก็บ่ทันได้โดน คือสิไปเฮ็ดจังซั่นกับเพิ่น ถือว่าหางว่าในไลฟ์สดนี่คอมเมนต์นี่ตอบแทบบ่ทันเนาะพี่น้องฮอตดี้ตอบแทบบ่ทัน ก็คือเรื่องเล่านี่ช็อกแฟนๆ FC ขนาดแอดมินเห็นที่แรกตอนเบิ่งไลฟ์สดนี่แอดมิน ก็ตกใจแฮงคือกันเอ้า คือเป็นจังซั่น แฟนของบอสโจเองแอดมินก็ฮู้จักอยู่ ปกติเราก็คือจังบ่เป็นคนจังซั่น คือพากันเฮ็ดได้ลงคอ บอสโจนี่ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของฮอดดี้ทวีศักดิ์ เพราะว่าที่พึ่งมาใหญ่มาอยู่เพิ่นก็ take care เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา แต่ว่าสุดท้าย <laughs> ท้ายที่สุด สรุปแล้ว FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือบ่ว่าสิเป็น แอดมินเอง ก็ตกหลุมพรางของบอสโจเนาะพี่น้องตกหลุมพรางของบอสโจกับฮอตดี้ทวีศักดิ์ พ่อท้ายคลิปได้ฮอตดี้ได้ออกมาว่าอันนี้ คือ อำกันเล่นๆพี่น้องโอ้ยนี่จะเป็นคักแม่นแน่ ทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้อง โอ้ยมาตัวอัน FC กับแอดมินคักกุบาทเพิ่นได้ออกมาเปิดเผยท้ายคลิปด้วยพี่น้องว่าอันนี้บ่เป็นเรื่องจริง มันเป็นการสร้างคอนเทนต์ซื่อๆฉะนั้นแฟนๆ FC กะอย่าเพิ่งไปเม่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นเรื่องจริง เพราะว่าอันนี้เพิ่นออกมาแกล้งกันเล่นๆซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องคือนิสัยของบอสโจยมนินทร์เนาะเพิ่นเป็นคนขี้เล่น แล้วก็มักสิหักมุมในช่วงท้ายๆคลิปจังซี่ตลอดพี่น้อง โอ้ยแอดมินก็ตกอกตกใจบ่ไงบ้าสิเป็นไปได้จังไดยังเบิ่งทั้งเบิ่งทั้งจมอยู่ได้ยังนี่ มันเป็นไปได้จังได ซ้อนั่นบอนซีน ไปเป็นคนจังสั้น โอ้ยเพิ่นก็เห็นเพิ่นฮักกันดีอยู่เนาะ สรุปแล้วก็คือแกงเฮาล้วนๆพี่น้อง นี่ล่ะความใจกว้างของบอสโจยมนินทร์ ผู้ใดก็สร้างที่มาอยู่นำเพิ่น เพิ่นพยายามสิให้ลูกน้องในวง มีรายได้เสริมบ่แม่นแค่ว่ามาลำมาแสดง บ่ได้ มีรายได้เฉพาะตรงนั้น เพิ่นสิแนะนำส่งเสริมให้กับ บรรดาลูกทีมในวงให้พยายามทุกคนนี่มีเพจหรือว่ามีช่องเป็นของเจ้าของ เพื่อที่ได้สร้างรายได้ อีกทางหนึ่งเพราะว่าทุกมื้อนี้ต้องยอมรับว่า คนนี่แทบสิบ่ใคร ติดตามข่าวสารทางหน้าหนังสือพิมพ์ หรือว่าโทรทัศน์ ทุกมื้อนี้ติดตามข่าวสาร กันในมือถือ มือถือนี่สิบ่ห่างเลยพี่น้องสมกับคนที่ตั้งชื่อว่ามือถืออีหลีเนาะพี่น้อง คนติดตามข่าวสาร หรือว่า ไอ้เข้าไปหาความบันเทิงในโทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่แล้ว ทุกมื้อนี้บ่ว่าสิเป็น เบิ่งหนังฟังลำ หลายๆอย่าง เพราะว่าทุกมื้อนี้ มีเฟซมีไลน์กันเกือบทุกคน เนาะพี่น้องนี่แหละครับบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ก็ออกมาเว้า แอดมินก็ออกมาขยายความให้ เพราะว่าย่านนั้นพี่น้อง FC เบิ่งบ่จบไหมฮะละคนแหมเอ้าอีหยังฮอตดี้คือสิไปมักซ้อได้จังไดล่ะซ้อสิไปมักฮอตดี้ได้จังได แล้วบอสโจเด้เป็นจังได นี่บ่แม่นพี่น้องสรุปแล้วเพิ่นมันเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นซื่อๆและแอดมินเชื่อเลยว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของไลฟ์สดครั้งนี้สิเป็นไผไปบ่ได้พี่น้อง นั่นก็คือบอสโจของเฮานี่ล่ะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คือสิให้ฮอตดี้นี่เฮ็ดคอนเทนต์นี่เพราะว่าลำพังฮอตดี้เอง ผมเชื่อว่าเพิ่นคือสิบ่กล้าเฮ็ด คลิปคอนเทนต์แบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันค่อนข้างสิรุนแรงตั้งแต่แอดมินก็ยังตกใจเนาะ โอ้ยพอแต่เห็นไลฟ์สดนี่ คือว่า โอ้ ตกใจบางไงเลย แอดมินก็เลย คอมเมนต์เข้าไปถามคือกัน เอ้า มันแม่นอีหลีบ่บอส โอ้ย สรุปแล้วพี่น้องถืกแกงเบิด เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะเขามาเว้ามาจาให้พี่น้องฟัง เพราะว่าหลายๆคนห้าคนเบิ่งบ่จบนี่ไล่ที่เพิ่นไลฟ์สดที่ฮอตดี้เพิ่นไลฟ์สดนั่น คือว่า ตกหลุมพรางแน่นอนพี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็มาพอๆกันมาเว้ามาจาเว้านัวหัวม่วนนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิ ไอ้แสดงในกลุ่มปิด หากว่าเป็นซีรีส์หมอลำวันที่9สิงหาคมที่สิฮอดนี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเป็น FC แฟนคลับก็เข้าไปติดตามไปซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อบัตรราคา139 บาทนำเสนอซีรีส์หมอลำ ในเรื่องมนต์รักนอกสมรสเนาะพี่น้องเนาะเอา มาเว้ามาจากันสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอสีลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ